สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง มันเป็นผีที่ อยู่ใต้ต้นโพนะ จะเล่าให้ฟังเลยสมัยตอนนู้นเลย ตอนที่ผมเด็กๆ ออกโรงเรียนแล้วป.6 ไง ผมก็ไป แม่พาไปบวชสามเณร ภาคฤดูร้อน แล้วทีนี้ เณรเป็นร้อยองค์เขาสึกกันหมดแล้ว เหลือผมอยู่ 4-5 องค์ ไม่ได้สึกหรอก มีเพื่อน สามเณรอยู่ 4-5 องค์ไม่ได้สึกก็อยู่ที่วัดนั้นต่อเลย แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง ก็ทำวัดเย็นเสร็จแล้วนะ ก็เอาหนังสือมนต์พิธีเนี่ย ก็ไปหัดท่องหัดสวดกัน ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเณร 4-5 องค์นะ ต่างคนก็ต่างแยกกันไป จุดเทียนคนละเล่ม ไม่ขีดกับเทียนน่ะ จุดตั้ง เสร็จแล้วก็ผมก็นั่งอยู่ที่ใต้ต้นหูกวาง มองไปก็ เห็นต้นโพอยู่ทางเข้าโน้น ไฟก็ไม่ค่อยมีนะ มีดวงเดียวสนามหญ้ากลางสนามโน้น แล้วทีนี้มันก็มืดนะ ต่างมองไปทางไหนก็มืดมืด ผมมองไปเห็นเพื่อนๆก็ยังใจชื้นอยู่ มีเพื่อนอยู่ ต่างคนก็ต่างจุดเทียนวับวับแวมแวมสวดมนต์เสียงแว่ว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 กันอยู่ แล้วทีนี้ ผมก็ท่องไปท่องไปเรื่อยๆ บางทีก็หลับตาท่อง บางทีก็ดูหนังสือบางทีก็หลับตาเนี่ย ท่องให้จำอ่ะ ท่องจำว่างั้นเถอะ สมัยก่อนนี่ก็ต้องจำอย่างเดียวอะ กลางหนังสือท่องกัน เป็นพระเป็นเณรก็ต้องท่องกัน เดี๋ยวไปสวดไม่ได้ที่บ้านโยมหรือขึ้นศาลาเนี่ย อายเขา เป็นพระเป็นเณรสวดไม่ได้ก็อายเขาดิ ต้องสวดให้ได้ แต่ทีนี้ผมก็ท่องไปท่องไป หลับตามั่งลืมตามั่ง ทีนี้ผมก็มองไปที่ต้นโพสิ ต้นโพตรงนั้นน่ะมืด มืดตื้อเลย แต่จำได้ว่าตรงนั้นเป็นต้นโพ แล้วทีนี้ ผมก็เห็นไฟที่ท่านผู้ชม เห็นแสงไฟแสงเทียนวับวับแวมแวม ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะ ก็เพื่อนผมอยู่ตรงนู้นนะ ตรงแถวต้นไม้ตรงนู้นหลังข้างหลังผมไปนู้นนะ มองไปที่ต้นโพข้างหน้านี่ มันทำไมมีแสงเทียนวับวับแวมแวม ผมก็นิ่งฟัง ก็ไม่ได้ยินเสียงสวดนะ เสียงสวดตรงแสงไฟข้างหลังผมนู่นเณรองค์อื่น เขาก็สวดก็ท่องหัดท่องกันอยู่ ที่ต้นโพไม่มีเสียงท่านผู้ชม เสียงเงียบๆกริบเลย แต่ว่าแสงไฟมีนะ แสงเทียน ผมก็สงสัยก็ ไปดูสิ นะ ตอนแรกก็ไม่ได้นึกอะไรหรอก เดินเข้าไปดูนึกว่าเป็นเณรองค์ไหน ลงไปท่อง ตรงนั้น แล้วก็จุดเทียน ผมก็ลงจากเก้าอี้นั่งออกไปตรงนั้นเป็นม้านั่ง ไปดูเลยเดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไป ไม่มีไฟดับ เทียนนั้นดับหายไปเลย มืดตื้อเลยคราวนี้ผมก็ถือเทียน เดินส่องเข้าไป ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เรียกเณร เณร เรียกเพื่อนนะ ก็ไม่มีใครขานรับเลย ไฟก็ไม่ติด ผมก็ลุกสู้เลยขนลุกสู้เลยโอ้โห เอาแล้ว ผมหันหลังกลับเลยเดินกลับเลยท่านผู้ชม ไม่เอาแล้ว มันไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยนะมืดตื้อเลยมองไปเห็นแสงไฟเณร 4-5 องค์อยู่ตรงนู้นเป็นกลุ่มกันอยู่นู้น ข้างหลังเนี่ยผมก็เป็นต้นโพมืดตื้อไม่เอาแล้วผมหันหลังเดินกลับเลยทีนี้ เดินปั๊บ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 เดินจีวรปลิวเลย <laughs> กึ่งเดินกึ่งวิ่งมา ทีนี้โอ้โหหันหลังกลับไปมองอีกทีท่านผู้ชมจ๊ะเอ๋เลยทีเนี้ยโอ้โหที่ใต้ต้นโพนั่นน่ะ ผู้หญิงอ่ะเป็นผู้หญิงชุดขาว เดินถือเทียนอยู่ผมว่าแวมๆอยู่ที่ใต้ต้นโพนั่น โอ้โหผมไม่เอาแล้ว ผมก็ออกวิ่งเลยไม่สนใจแล้วเป็นนงเป็นเณรผมออกวิ่งเลยนะผู้ชม ผมจำได้ผมออกวิ่ง วิ่งวิ่งมาหากลุ่มเณรนั่นน่ะ เณรก็ เณร เพื่อนๆผมก็ เอ้าอะไรเจออะไรมาเห็นอะไรมีอะไร โอ้โหใครไม่รู้นั่นผู้หญิง ยืนอยู่ใต้ต้นโพนะ ผมก็ว่างั้นนะ ยืนถือเทียนวับๆแวมๆอยู่ ที่ใต้ต้นโพนั่นน่ะ ไม่เห็นหน้าชัดเราเห็นแต่ชุดขาวๆ ผมก็ว่างี้ เพื่อนผมอีกคนนึงก็บอกว่าโอ้ยผีอะพบผีอ่ะ <laughs> แต่ก็เจอโน่นเลยแต่นี่วิ่งอะไร วิ่งกลับเลยกุฏิใครกุฏิมันโอ้โหผมกลับไปถึง เข้าห้องเข้ากุฏิปิดเงียบเลย พอตอนเช้ามาดูท่านผู้ชม ไม่มีรอยเทียนอะไรเลยตรงนั้นน่ะ มีอะไรบ้าง มีศาลพระภูมิอะ ศาลพระภูมิเก่าๆอยู่ 2-3 อัน 2-3 หลังที่มันพังแล้วอ่ะมันแตกมันหักแล้วทีนี้ ญาติโยมอะไรเขาก็เอามา ตั้งพิงไว้ที่ใต้ต้นโพนั่นน่ะ เป็นศาลพระภูมิเก่าๆ ผมก็โอ้โหเจอแล้วเมื่อคืนเนี่ย โหลือกันเลยทีนี้พาเณรคุยกันใหญ่เลยโอ้โหว่าเจอผี ผมมาเจอผี แต่เห็นจริงๆเลย เห็นแสงไฟวับแวมวับแวมอยู่นั่นนะ โอ้ผู้หญิงชุดขาวเดินถือเทียนอยู่นั่นนะ โอ้ผมไม่ไปอีกเลยตอนนี้ตรงนั้นนะ ไม่กล้าไปเลยสนามหญ้าหน้าโรงเรียน ผมไปอีกศาลาหนึ่งทีนี้ไปอ่านหนังสือกันที่ศาลานู้น ไม่ไปตรงนั้นอีกเลยเข็ดเลย โอ้เนี่ยท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้แหละเล่าให้ฟังกัน